เดี๋ยววันนี้เรามาดูเจ้า Hashirama จากนารูโตะกันนะ แต่ก่อนอื่นก็โอเคนะครับกับสวัสดีมิตรรักชาวเกษตรทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผมเอ็มคอนเดอร์แมนนะครับนะ ก็ห่างหายกันไปนานนะ ในที่สุดเราก็ได้กลับมาทำเกมที่เรารักกันสักทีนะ ต่อมือ แจ๋วไปเลย ก็อย่างที่บอกไปเนาะว่าเดี๋ยวนี้เราจะมาดูเจ้า Hashirama นั่นเองนะ แต่ก่อนอื่นเราต้องไป craft มาก่อนเนาะซึ่งของ craft ประมาณนี้ กดเลย ตึม เรียบร้อยได้มาแล้ว ก็โอเคสำหรับเจ้า Hashirama Senju นะ หรือว่าในเกมชื่อว่า God Shinobi ซึ่งสัตว์ที่เรามีเนี่ยก็เป็นเลเวลตอนที่ 30 มี Category Leader เป็น Ninja Warrior นะ ก็จะบวก damage เป็น 130% อีกแล้วนะ ซึ่งพอๆกับเจ้าอิจิโกะเลยนะ แล้วก็วางสูงสุดได้ที่ 1 ตัวนะ มีค่า Modify เป็น 100 ทุกช่อง เป็นตัวละครธาตุสีเขียวหรือว่า Green นั่นเองนะ แล้วก็มี Passive เป็น Justice นั่นเองเนาะซึ่งเป็นตัวละครระดับ MR หาได้จากการมา craft Miracle Creation นั่นเองนะ ก็โอเค เดี๋ยวไปดูในเกมไปละกันเนาะว่าสำหรับเจ้า Hashirama เนี่ยมันจะเป็นยังไงกันบ้างนะ ก็โอเคนะ เราก็เข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยละกันนะว่าสำหรับเจ้า Hashirama เนี่ยมันจะเป็นยังไงกันบ้างนะ ก็เดี๋ยวก่อนอื่นเราไปดูเรื่องของโมเดลกันก่อนละกันเนาะก็โอเคนะสำหรับโมเดลของพี่แกก็ถือว่าเป็นประมาณนี้นะ ก็โดยรวมเนี่ยถือว่าท่ายืนค่อนข้างเท่เลยนะ <laughs> โคตรแอค ก็มีความเป็น 3D อย่างเห็นได้ชัดเนาะเรื่องของเสื้อผ้าแล้วก็เรื่องของเกราะนะแต่จากที่เห็นตรงเนี้ยเหมือนตรงช่วงของลำตัวกับตรงหัวเนี่ยมันจะดูแข็งๆไปหน่อยนะ เห็นปะสังเกตดีๆอ่ะเหมือนมันจะดูแบบเหมือนมันจะล็อกอ่ะล็อกให้ส่วนตัวกับหัวเนี่ยอยู่กลางอากาศนะแล้วแบบมีแค่ขากับแขนขยับเฉยๆนะ ก็ประมาณนี้ละกันเนาะส่วนเรื่องของ detail ผมหน้าตาอะไรพวกนี้ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีอยู่นะก็ประมาณนี้ละกันเดี๋ยวเราไปดูเรื่องของท่าโจมตีละกันเนาะก็โอเคนะสำหรับค่าวางก็อยู่ที่ 2,000 นะก็เดี๋ยววางกันเลย ปึ๊บโอเคโอ้โหเสียงอย่างดัง เบาก่อนเลย โอ้ขนาดปรับแค่นี้ยังดังเลยนะ ซึ่งสำหรับ damage เอางี้ดีกว่าปิดเสียงไปเลย <laughs> ไม่ไหวอะเสียงดังเกิน โอ้โหปิดแล้วเนี่ยเดี๋ยวต้องปิดเสียงใน Roblox ก็โอเคนะขออนุญาตปิดเสียงเกมแล้วกันเนาะเนื่องจาก sound effect มันดังมากเลยนะ ซึ่งสำหรับ damage ต้นเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 27,940 เนาะแล้วก็ระยะอยู่ที่ 38 SPA หรือความเร็วโจมตีอยู่ที่ 6 วิวางขั้นแรกก็ตีเป็นแบบ Full AOE ตีพื้นหรือ damage ตีแอร์แล้วก็มี Passive เป็น Raise ATK นั่นเองนะซึ่งจะทำ damage เพิ่มเติมเนาะโอ้เพิ่งเห็นนะว่าตัวนี้มันสูงสุด 150% เลยนะปกติไอตัวที่มี passive แบบนี้จะสูงสุดแค่ 120% นั่นเองนะซึ่งการโจมตีพี่แกเป็นยังไงบอกไว้ก่อนนะไม่เคยดูนารูโตะเนาะ อ่ะฮะ ก็เหมือนแกตบมือเนาะ ปุ๊บ เอา ปุ๊บตบมือเนาะแล้วก็จะเสกเป็นเหมือนตัวอะไรไม่รู้พุ่งขึ้นมาจากใต้ดินนะเป็นเหมือนแบบ ไม้อ่ะโกเลมไม้ปะเนี่ยแล้วก็ทุบนะซึ่งโมเดลโกเลมไม้ถือว่าเท่ดีนะมันอาจจะไม่ได้เป็นโมเดลแบบ ไอ้นี่จะจ๋า100%นะเพราะว่ายังมีความเป็น Roblox อยู่เห็นปะเห็นได้ชัดเลยนะว่ายังมีความเป็น Roblox อยู่นะแบบ โมเดลตัว Roblox นะแล้วก็เพิ่มเติมเป็นเหมือน 3D โมเดลมารอบๆตัวอะไรประมาณนี้นะแต่โดยรวมก็ถือว่าทำออกมาได้ดีอยู่นะ ซึ่งสำหรับท่านี้ก็ตีอยู่ที่ประมาณ1ฮิตนะ ก็ถือว่าเท่ถือว่าเท่นะโดยรวมเรื่องของโมเดล Stand มันก็เท่ดีนะเรียกว่าโกเลมแล้วกันเนาะโมเดลโกเลมมันก็เท่ดีนะ ก็เดี๋ยวต่อแล้วกันเนาะ ปุ๊บ ปุ๊บก็สำหรับขั้นต่อไปนะก็จะเป็น Wooden Door เนาะตีเป็นลายก็จะบวก damage เป็น 27,111 นะบวกระยะไปอีก6แล้วก็บวก SPA ไปอีก2ก็จะตีเป็น8วินั่นเองนะใช้ค่าอัพอยู่ที่ประมาณ 5,600 นะก็เดี๋ยวอัพกันเลย ปุ๊บ ก็ตีเป็นลายค่อนข้างเล็กอยู่เนาะแล้วก็ยังไม่ตีแอร์นะแล้วก็มี passive เป็น rest เหมือนเดิมนะ เหมือนเป็นการปลูกต้นไม้นะสำหรับท่านี้ปึ๊บตบมือเหมือนเดิมเนาะแล้วก็มีเป็นต้นไม้อะไรไม่รู้พุ่งมานะ ดูอีกสักทีไป ก็เป็นการตบมือเหมือนเดิมนะ แล้วก็มีเป็นเหมือนต้นไม้สีทองทองแบบ ลอยขึ้นฟ้าไปนะ ไอเอฟเฟกอะเอฟเฟกเรื่องของดอกไม้ต้นไม้อะไรพวกนี้ถือว่าสวยนะแต่ไอเอฟเฟกแอนิเมชันเรื่องของประตูอะไรสักอย่างที่มันหล่นลงมาส่วนตัวคิดว่ามันยังดูไม่ค่อย smooth เท่าไหร่นะมันยังดูแปลกๆนะ เนี่ยก็สำหรับเรื่องของดอกไม้ต้นไม้เวลาตอนงอกเนี่ยมันเท่นะแต่พอช่วงที่เป็นประตูอันนี้หล่นลงมามันดูแบบมันดูแข็งๆนะมันดูไม่ค่อย smooth เท่าไหร่นะ ส่วนตัวคิดว่าไอ้ท่าเมื่อกี้ดูดีกว่านิดนึงนะแต่เรื่องนี้ได้เรื่องของ particle ดอกไม้ต้นไม้ที่มันพุ่งขึ้นไปนะ ตีกี่ฮิตดีกว่าคำถามท่านี้ตีกี่ฮิต มอนเลือดมันน้อยนะ หนึ่ง โอ้โหมันไม่มันเอ้ยลองเปิดเสียงดูดีกว่าเผื่อท่านี้มันเสียงเบานะ พอได้พอได้ไม่ได้ดังขนาดนั้นแต่ก็ว่าพอฟังได้อยู่เนาะ ปึ๊บ โอเคก็คือท่านี้ตีอยู่ที่ประมาณ3ฮิตนั่นเองนะก็เดี๋ยวอัพกันต่อเลยแล้วกันเนาะ โอเคพออัพขั้นที่5เนี่ยก็จะทำการตีแอร์เนาะปิดเสียงดีกว่าว่าแม่งอย่างดัง ก็อัพขั้นที่5เนี่ยก็จะทำการตีแอร์แล้วเนาะก็เดี๋ยวอัพต่อเลย โอเคนะขั้นต่อไปเนาะชื่อท่าว่า Life Born Flower นะก็ตีไปแบบ AOE ก็จะบวก damage เป็น 54,223 นะแล้วก็บวกระยะไปอีก6แล้วก็บวก SPA ไปอีก4นะก็จะตีอยู่ที่ประมาณ12วินั่นเองนะแล้วก็ใช้ค่าอัพอยู่ที่ประมาณ 9,200 เนาะก็เดี๋ยวอัพกันเลย ปึ๊บ โอเคถือว่าวงยังเล็กอยู่นะตีไปแบบ Full AOE แล้วก็ตีแอร์เนาะ ก็จะเป็นเหมือนการเสกรากไม้ขึ้นมาจาก โอ้ยไม่ใช่รากไม้เลยว่ะเป็นต้นไม้นะต้นไม้ดอกไม้อะไรพวกนี้นะก็เท่ดีเท่ดีแอนิเมชันถือว่าเท่ดีนะเนี่ยมันผุดผุดขึ้นมาจากใต้ดินเนาะ แล้วก็มีเป็นดอกไม้นะท่านี้ก็ท่าที่สวยดีนะ เดี๋ยวดูเรื่องของฮิตก่อน ก็ตีอยู่ที่ประมาณ4ฮิตนะสำหรับท่านี้ ส่วนเรื่องของแอนิเมชันก็น่าจะเหมือนเดิมก็คือการตบมือเหมือนเดิมเนาะ ก็ประมาณนี้ก็จะมีรากไม้พุ่งขึ้นมานะ สวยดีนะแอนิเมชันถือว่าค่อนข้าง smooth อยู่นะสำหรับท่านี้ เอ้ยเพิ่งเห็นนะว่ามันมีเป็นแบบก็จะมีเป็นพวกเอฟเฟกต์สีทองทองของ ขั้นเมื่อกี้ด้วยนะนี่เนี่ยเห็นปะ ประกายสีทองทองก็ถือว่าสวยดีนะ ทำดีอยู่ทำดีอยู่ทำดีอยู่ท่านี้ อีกสักทีเดี๋ยวรอดูแอนิเมชันอีกสักรอบแล้วกันเนาะมุมนี้มุมนี้มุมนี้ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แล้วก็ดอกไม้บาน ประมาณนี้ประมาณนี้ก็เดี๋ยวอัพต่อแล้วกันเนาะ ปึ๊บ ปึ๊บโอเคนะขั้นต่อไปชื่อท่าว่า Ultimate Wooden Explosion นะก็ตีไปแบบ Circle ก็จะบวก damage เป็น 81,335 นะแล้วก็บวกระยะไปอีก 8 แล้วก็ลบ SPA ไปอีก 2 นะใช้ค่าอัพอยู่ที่ประมาณ 12,800 เนาะก็จะตีประมาณอยู่ที่ 10 วินั่นเองนะก็เดี๋ยวอัพกันเลย ปึ๊บ โอ้ก็ตีเป็นแบบ Circle ค่อนข้างใหญ่เลยนะสำหรับขั้นนี้ แอนิเมชัน เสกต้นไม้แล้วก็ระเบิดใช่ไหม โอ้โห การระเบิดโคตรช้าเดี๋ยวฟัง sound หน่อยดิ ปึ๊บ โอเคเสียงไม่ค่อยดังเท่าไหร่นะขั้นนี้แล้วตีค่อนข้างช้าเลยนะส่วนแอนิเมชันน่าจะเหมือนเดิมเนาะ ดูสักหน่อย ก็เป็นการตบมือเหมือนเดิมนะ ส่วนเรื่องของแอนิเมชันก็เป็นประมาณนี้นะก็จะเป็นการเสกต้นไม้ขึ้นมานะแล้วก็จะมีเป็นระเบิดเอฟเฟกต์ประมาณนี้นะ ซึ่งส่วนตัวคิดว่ามันช้าไปหน่อยนะเนี่ยเรื่องของแอนิเมชันเนี่ยมันดูช้าไปหน่อยนะเห็นปะ กว่ามันจะระเบิดทีอ่ะกว่ามันจะพุ่งขึ้นฟ้าอย่างเงี้ยมันค่อนข้างช้า ไปหน่อยนะ แต่ก็ไม่รู้นะว่าในเรื่องมันช้าแบบนี้อยู่แล้วหรือเปล่านะเพราะว่าส่วนตัวกูไม่เคยดูด้วยไงนะ แต่ว่าเรื่องของ particle effect อะไรก็ถือว่าทำออกมาได้ดีนะเรื่องของ animation ก็ดีนะแต่ว่ามันติดแค่ว่ามันช้าเฉยๆนะ นี่ประมาณนี้เลยนะระเบิดเอฟเฟกต์ตูม ทำไมค่อยๆงอกขึ้นมาปุ๊บแล้วก็ทำการระเบิดตูม ประมาณนี้อีกสักรอบไป ประมาณนี้ ไป ต่อไปดูเรื่องของฮิตนะว่าตีกี่ฮิต แล้วลองรอต้นไม้มันเสกขึ้นมาใหม่อีกรอบหนึ่งนะ อ๋อ ขั้นนี้ตีแค่2ฮิตว่ะ อันนี้ถือว่าแย่นะ เพราะว่าขั้นก่อนหน้านี้มันตีตั้ง4ฮิตเลยนะ ซึ่งตอนนี้ก็จะเปลี่ยน passive เป็น Justice แล้วนะ ซึ่ง Justice ก็เหมือนกับเจ้าอะไรวะที่เป็นทนายอ่ะจำชื่อไม่ได้แล้วนะ ก็เดี๋ยวอัพต่อเลยแล้วกันนะ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค ซึ่งอัพตามแล้วเนี่ย damage ก็จะอยู่ที่ประมาณ 3,110,000นะ แล้วก็ระยะจะอยู่ที่ 106 SPA หรือความเร็วโจมตีอยู่ที่ 10 วิ อัพตันก็ตีไปแบบ Circle ตีแอร์ด้วยนะ แล้วก็มี passive เป็น Justice นั่นเองเนาะ ก็เดี๋ยวลอง buff เลยละกัน ก็โอเคนะ พอ buff แล้วเนี่ย damage จะอยู่ที่ประมาณ4,200,000นะ แล้วก็ระยะจะอยู่ที่ 128 ส่วน SPA ก็อยู่ที่ 10 วิเท่าเดิมนะ ซึ่งจริงๆเนี่ย damage สามารถอาจจะไปได้ไกลกว่านี้นะ เพราะว่าพี่แกมี raise ATK ถึง 150% เลยนะ อันนี้คือเรายังไม่ได้ทำการให้มันตีจนตัน 150% นะ จริงๆ damage อาจจะไปได้ไกลกว่านี้นะ แต่ก็นั่นแหละประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับเจ้า Hashirama นั่นเองนะ ก็โอเคนะ จบกันไปแล้วเนาะสำหรับการมาดูเจ้า Hashirama นะ ส่วนตัวค่อนข้างเฉยๆกับตัวนี้นะ มันยังไม่ได้หวือหวาอะไรขนาดนั้นนะ แต่อย่างที่บอกเนาะต้องไปลองเขาเรียกว่า test passive กับไอ้ damage 150%ก่อนนะเผื่อมันจะ OP จริงๆนะ ซึ่งเราทำการ craft เจ้า Hashirama มาแล้วเนี่ยก็อย่าลืมมารับ Event Quest เป็นเรื่องของ Miracle Shard ด้วยนะปึ๊บ ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับเจ้า Hashirama หลังจากนี้เราก็จะทยอยลงคลิปให้เรื่อยๆเหมือนเดิมแล้วนะ ประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวไว้เจอคลิปหน้าแล้วกันเนาะว่าจะเป็นตัวอะไร ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้ว บาย.